กราบสวัสดีครับผม มิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณมาอยู่กับผม Mark Vader Gamer นะครับผมและเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Dawn of War SoulStorm นะครับผมนะวันนี้เราจะมาเล่นฝ่ายนี้กันเลยครับผม Sister of Battle นะ ไม่ใช่ดิ Sister of Battle ปะโถนี่เลยปุ๊บ โอเคครับผมแล้วเราก็เข้าไปเริ่มเล่นกันเลยครับ เราจะให้ตัวร้ายเป็นแรนดอมนี่แหละ แล้วก็ปรับอะไรก็ประมาณนั้นเลยเหมือนเดิมนี่ก็จะเป็นฉากโหลดเข้าเกมครับผม มาแล้ว โอเค สร้างฐานเลยปุ๊บ แล้วก็สร้างตัวไปขยายฐาน แล้วก็ไม่รู้นะว่าฝั่งศัตรูเล่นเป็นอะไรซะด้วย ปึ๊บ เราต้องรีบสร้างแล้ว เกมนี้ก็วัดกันที่การหาเงินเลยครับ ผม
I am come, Emperor. The Emperor's creed inspire me.
โอเคไปยึด สร้างใหม่ตัวหนึ่งดีไหมเนี่ย โอเคอีกตัวหนึ่งก็ได้ เพื่อการสร้างฐานที่ไวขึ้น แล้วต่อไปก็สร้างฐานพลังงาน โอเค แล้วก็สร้างมาสองชุดเลย ตัวเทพด้วยตัวหนึ่ง ตอนนี้ตังเราหมดแล้ว พระเจ้าจอร์จโอเค ชุดแรกออกมาแล้ว
Father and guardian.
ปึ๊บ
From the lightning I and the tempest, Emperor deliverer,
มาแล้วนี่ เข้าไปยึด ทางซ้ายต่อเลยครับผม
inspire me.
Sisters of battle, report!
แล้วก็อันนี้ โอ้โห ตั้งหนึ่งร้อยเนี่ย ตอนนี้เรามีแค่แปดสิบสามเอง
We are servants of the God Emperor.
โอเค ชุดที่สองมา ได้แล้ว เต็มที่ไปเลย สร้าง ตัวนู้นยึด ชึบชึบชึบ เราต้องดูด้วยว่าศัตรูเล่นเป็นตัวอะไร เดี๋ยวมันมาจ้าเอ๋เราอีก โอเค เรียบร้อย อัปเกรดไปเลย แล้วเดี๋ยวเราต้องสร้างฐานนี้แหละ พลังงานเพิ่ม
Praised be the Emperor for giving us this point.
โอเคครับผม เข้าไปยึด เข้าไปยึดตรงนู้นดี กว่า
I shall secure it for the Emperor.
ตัวเทพเรากว่าจะออกมาช้าจัง
By the Emperor's light, I lead!
ได้ แล้ว จัดไป สร้าง
I humbly await orders.
ตั้งหนึ่งร้อยบาทอีกแล้ว เงินไม่พออีกแล้ว
We are servants of the God Emperor.
ต้องไปยึดฝั่งนู้นอีกแล้วใช่ไหมนั่นแหละ โอเค เราจะเสียกองทัพหนึ่งไปแล้ว
Witchcraft, heresy, and mutation!
I submit.
ชึบ มาเลย
I submit.
โอเค ได้แล้ว อัปเกรดไป
I submit.
แล้วก็
I submit.
ตัวนึงไว้ตรงนู้น อีกตัวไว้ตรงนู้น
I submit
แล้วตัวนี้เอากลับมาไว้สร้างฐานครับผม
immediately.
หนึ่งร้อยสามสิบห้า โอเคสร้างไป
Build protocol confirmed.
You enemy computer ศัตรูมันก็เริ่มยึดเหมือนกันแล้วแฮะ
The Emperor, our father and guardian.
อุ้ย
I submit
เป็นเผ่าออกมาจากไหนเนี่ย
immediately.
โอ้ พระเจ้าจอร์จกลับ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 
The machine spirit sings in me.
โอเคปืนไฟเราได้พอดี รอมันมาโดนเผาเลย โอ้ ฉลาดด้วยไม่มา
I humbly await orders.
The Emperor,
โอเคครับผม มันจะเห็นเราไหมเนี่ย
father and guardian.
ถ้ามันเห็นเรานี่แสดงว่ามันน่าจะบั๊กแล้วนะเนี่ย เผามันเลย
Be it your will.
โอเคครับผม นี่ ฐานเราเสร็จแล้ว
I serve.
สร้างฐานต่อไปไม่ได้อีก อืม
Be it your will.
ยังไงดีเนี่ย ยังไงดีเนี่ย ทางนู้นก็ไปไม่ได้ โอ้ ทางนี้ก็ติด
All but the faithful perish.
เอามาดิ เอาดิ จะบู๊ปะล่ะ โอ้ เราน่าจะแพ้เว้ย เราแพ้จำนวน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาก่อน
Have no pity.
Be it your will. I humbly await orders.
โอ้ย ตอน นี้เราเผาได้อยู่คุณผู้ชม โอเค ไป
Instructions received.
แล้วเราก็สร้างฐานไหนวะ
I humbly await orders.
สร้าง ได้ยังเนี่ยโอเคได้แล้ว สร้างไปเลย
Build protocol confirmed.
อือหือ มันมาอีก อะไรวะเนี่ย กลับกลับกลับ
I serve.
มันยึดไวมากเลยสร้างไวกว่าเราอีกเหรอวะเนี่ย
I serve. I serve.
ไปไปเร็วเร็ว
I humbly await orders.
ปึ๊บ ข้อเสียของเกมนี้ดูจากท่าทางมันไม่สามารถแบบคุมได้นะเนี่ย มันคุมได้แค่ตัวเดียวเอง
They walk
งั้นเราจะไปทางตรงแล้ว
darkness.
ถ้าทางตรงยึดนี่แสดงว่ามันเล่นโหดกว่าเราแล้วนะเนี่ย
Be it your will.
บอทโกงกว่าเราแล้ว ไปตัวเทพไปเลย สร้างมา
We know our place. We walk in this light.
อือหือ อย่าบอกนะเอา engineer ของมันมาขนาดนี้
Our Emperor gives us strength.
ไอ้ยะ
Strike them down! Dark. Fear the sisters of prepared to serve. Fear the sisters. We are servants of the God Emperor.
นี่แน่เรากันไว้อยู่ครับผม ตัวที่สองมาแล้ว สร้าง มันอาจจะเล่นนานหน่อยนะคุณผู้ชม ผมอาจจะต้องตัดตัด
We know our place.
โอ้ถ้าเราไปชิดใกล้ๆนี่เราแพ้ออกเลยเนี่ย
Never falter.
Are servants of the God Emperor.
เผามันเผามัน
We are servants of the God Emperor.
เอออย่าบอกนะว่า คนซ่อมเราพังหมดเลยโอ้ยมันไม่พัง
I humbly await orders.
มาดิมาดิจะหนีไปไหนนะ
Guide me. We will be martyrs!
แล้วนี่มันจะเดินไปไหนเนี่ยมันเดินมาให้ยิงสักไกลเลยเนี่ย
I serve.
โอเคซ่อมไป
All but the faithful perish.
ขึ้นไปยึดสิไอ้หนู โอเคครับผมตั้งคนซ่อมมา
I submit.
เรียบร้อย
Discipline and devotion never falter.
เรายังเอาอยู่ ครับผมตอนนี้
It will be ours!
โอเคเราต้อง
I serve the sisterhood.
ปักฐานและค่อยๆเป็นค่อยๆไป อือหือป้อม ปืนกลอีกพระเจ้าจอร์จโอ้โหบินมาอีก
We know our place. In his name we bring fiery retribution!
ให้มันได้อย่างนี้สิ ไม่ไหวแล้วเราต้องปึ๊บอัปเกรดโอ้ยอย่าเพิ่งอัปเกรด เงินหมดอีก
Be it your will. Build protocol confirmed.
Feel our wrath. Discipline and devotion never.
อืม เราต้องออกมาก่อนตอนนี้เราเสียเปรียบเราโดนมันยิงอีก
Faith is unyielding.
โอเคถ้าอย่างนั้นมันเล่นอย่างนี้แสดงว่าเราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณผู้ชม
We are servants of the God Emperor.
I serve.
เอ้ยยะเข้าไปยึดเหมือนเดิม
They will never triumph.
มาคนใหม่มาแล้ว คนบินเรามาแล้วปึ๊บกดอัปเกรดไป
I serve.
ชึบเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอสร้างฐานไปเรื่อยๆก่อนครับคุณผู้ชมแล้วเราจะตัดคลิปไปตอนที่เราแบบมีอะไรมากกว่านี้นะโอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเล่นมากันแบบยืดเยื้อคือแบบตัวร้ายก็บุกไม่พักเลยเกมนี้นี่สร้างบอทมาฉลาดมากเรามากันตรงนี้ตรงนี้มาเรามากันตรงนู้นตรงนี้มาตอนนี้ผมก็ยึดไปได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาการเล่นนานอยู่ครับผม
Eviscerators primed.
นี่ ชึบเป็นอะไรที่ยากมากนี่คือระดับแบบ standard แล้วเนี่ยตัวร้ายบุกไม่ไม่พัก เลย
Strives ever for redemption.
ฝั่งศัตรูบุกไม่พักเลยโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะกันไว้เยอะๆเลยพอรู้สึกว่า
Our Emperor gives us strength.
มันมาเยอะเหลือเกิน
The bitter kiss
ปึ๊บ
poison. Thou shalt not.
ตอนนี้เราก็กัน ได้แล้ว
I shall.
ส่วนหนึ่งแต่ยึดต่อตรงนี้เรายังไม่มีอะไรให้สร้างเลยแฮะ
The machine spirit sings in me. I serve.
ฐานเราสร้างครบหรือยังขาดฐานนี้โอเคครับผม
Your will be done.
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเอามันเอารถถังมาจริงๆด้วย
A nice
อื อ โอเค
We know our place.
ยึดเลย ไหนไหม เราไปกันตรงนู้นเยอะแต่มันก็แอบมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรจะต้อง
Be it your will.
ปิดฉากมันให้เร็วที่สุดครับผม
I serve. I am equipped.
We
โอ้ยเราแพ้ปะเนี่ย
and awe.
ชิบเป่งแล้วชิบเป่งแล้ว
We march to the hymns of the Ecclesiarchy.
โอเคครับผม ไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหว แต่น้อยเราก็ยึดตรงนี้ได้แล้ว โอ้มันมาเยอะจัด กลับก่อนดีกว่า
I
ตรงนี้ไม่น่าไหวแล้ว เลิกสร้างเลิกสร้าง
I humbly await orders.
ปึ๊บ
If you will.
เลิกสร้าง
All but the faithful perish.
กลับกลับกลับ กลับกลับ
Burning fervor guides us. Judgment.
รอเรามีตัวเทพก่อนเถิดนี่ตัวเทพเรามาแล้วครับผมแม่ชีสวรรค์ สร้างแล้ว
Immediately.
ไม่ไหวจะเคลียร์
Emperor, do not forsake me! These grounds to our Emperor!
แล้วก็ อะไรอีก เฮ้ย
Father and guardian,
กลับมากลับมาโอ้โหกลับมาไม่ทัน
thou shalt not. I whisper to my blade.
โอเคยังมีตัววิงวอล์กที่ยังได้อยู่ครับผม
We are holy outcasts!
อันนี้เฝ้าไปก่อน สร้างรถถังมา นี่สร้างแล้วสองตัว ผมไม่อยากเอาไอ้พวกนี้มาเลยอ่ะคือบอทมันฉลาดมากอ่ะถ้าผมเอาตรงนี้มาช่วยเนี่ยมันจะเอาศัตรูมายึดตรงนี้ต่อ แต่ไม่เอามาก็ไม่ได้แล้วนะเนี่ยดูจากทรง
I serve.
โอเคมาก็ได้
The best will fill our ranks.
มาให้หมดเลย ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วมาแล้วจ้ามาช่วยแล้ว
I humbly await orders.
ปึ๊บ
Battle Sisters,
นี่มาแล้ว
follow me. We shall mourn.
แม่ชีสวรรค์ไปเลยลุยแล้วจ้า
My the best will fill our ranks.
สร้างต่อไปเรื่อยๆ
I submit.
นี่แน่ ลุยมันจัดการมันซะ
We have excelled at battle.
เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมผมบอกแล้วเนี่ย ถ้าไม่กันปุ๊บบอทมันเอามาทันทีเลยเนี่ย
The best will fill our ranks.
ไปเอากองนี้ไปกัน พังให้หมด
Thou
แล้วเราก็ต้องสร้างเพิ่มมาแล้วนี่รถถังใบเลื่อยของเรา จัดไปมาเยอะใช่ไหมเราจะยึดให้มันหมดเลยตอนนี้ เผาไป โอเคเราได้เปรียบแล้วตอน นี้
Lead us to victory.
I humbly await Orders.
ปึ๊บ โอเคสร้างคนเพิ่มก่อนนะเราสร้างคนเพิ่ม
Instructions received.
เออ สร้างตัวนี้มาน่าจะโหด ปึ๊บ ไปแล้ว คุกกี้คัตเตอร์ ไปเลย ไปเรื่อย พ่นไฟ มัง ตัด จะเล่น โอ้โห มันเอามาอีก
We have excelled at battle.
มันเอาฮีโร่ของฝ่ายมันมาบู๊เราเลยเนี่ย ยอมปะล่ะ จะเอาปะล่ะ
Many wars have we served the Emperor.
ไปแล้ว สร้างมา ฮึบ โอเค
I serve.
อัปเกรดใหม่เลย
Immediately. Build protocol confirmed.
แล้วก็ยึด มีตัวไหนยึดได้บ้าง
I am
ยึด
We have excelled at battle.
โอเค แล้วเราก็เอาปีศาจสวรรค์ไป
Celestial squad, ready for battle! Death to the heretics!
ไปเรื่อย ไปเลย รถถังเราเสร็จแล้ว
The best fulfill our ranks.
ปึ๊บโอเค
We have excelled at battle.
คนมาต่อ กองทัพที่สองเตรียมลุย กองทัพที่สองไปฝั่งนี้มั่งดีกว่า
We immolate all before us!
ปึ๊บ น่า เรียบร้อยครับผม เราเข้าไปลุยได้แล้ว
The purest of light, too rigorous.
ไปเลย ไปเรื่อย คุกกี้คัตเตอร์
I submit.
อ่าเรียบร้อย สร้างได้อีกแล้ว ตรงนี้ไม่มีที่ให้ยึดเลย
We offer up these grounds to our Emperor.
โอเคยึดได้
We
Instructions
แล้วเราก็กลับไปยึด
command dread and awe.
ไหนไหม มันจะพยายามมาแล้วตรงนี้ มันรู้ว่าตรงนี้ไม่มี
We have excelled at battle.
ศัตรูใช่ไหมแต่ไม่ทันหรอก เราเอามาแล้ว เราเห็นอยู่
So that is our target. We purge with the zeal.
นี่ทำไป
I serve the Emperor.
<laughs> คิดหรือไงฮะ เรียบร้อย เข้าไป ยึด
The best fulfill our ranks.
อ่าคราวนี้แหละ ชนะครับคุณผู้ชม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Mark Vader Gamer นะครับผม โอเค